ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนที่อยู่ในคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมในการ JakeINBlack นะครับ นี่ผมมาเล่นเกม คืนหลอนซ่อนทางนะครับ เนื่องจาก อี พี ที่แล้วเนี่ย ผมวิ่งไปแบบไม่ถูกทางนะครับ ไปถามเพื่อนผมมาทำไมผมไม่เจอผีเลยผมเราไปถามเพื่อนผมมานะครับ ว่ามันบอกว่า คือถ้าเกิดว่าเราเจอสิ่งปกติ ให้ให้เราวิ่งเข้าศาลเจ้าใช่ไหมครับ แต่ผมอะวิ่งตรงอย่างเดียวเลย อ่า มันก็เลยไม่เจอ คือแบบผมก็ไม่รู้ไง เออแล้วบวกกับผมเคยผมก็เลยครั้งแรกด้วยเออไม่เคยเล่นมาก่อน เออ เอาผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้โห ไม่อยากอ่านเลย ข้ามเลย <laughs> โอเค เราเริ่มแล้ว ตอนเที่ยงคืนนั้นไม่เจอหรอก เราวิ่งตรงอย่างเดียวเลยดีกว่า เดี๋ยวผมตัดไปไปตอนตีหนึ่งเลยนะครับ โอเคมาเราอยู่ตอนตีหนึ่งแล้ว ผมว่าน่าจะเจออยู่นะ ตอนตีหนึ่งเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะ ไหนดูซิ เช็คขวาไปก่อนเลย มีหรือเปล่าวะ ไม่น่ามี หลังไม่มี เปิดไฟ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี โอเค เปิดเพลงดิ โอเค เช็ค พี่ต้นกล้าว่าไงครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ ป้ายรู้ความจริง มีมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าวะ อ่ะก็เหนื่อยไหมอ่ะ ปกติ โอเค อันนี้ช่อง เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆกันเนี่ย โอเค ช่องแป้งปกติ ออกแบบปกติ โอเค ไม่ปกติทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย วัดดวงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะ ไม่เอาแบบรอบที่แล้วนะเหี้ย <laughs> ดิฟดิฟตกข้างทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา กูจะแหกข้างทางแล้วเนี่ย เอ้ยแวนออฟตัด แต่แล้วเห็นผีจริงหรือเปล่า เฮ้ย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  ผีชิบหายเกือบ อุ้ยเหี้ย มันต้องมีแน่เลยตีหนึ่งมันต้องมีแน่ๆเลย
ก็จะยังคงสิงสถิตอยู่ที่นั่น
อ่า โอเค ปกติมั้งนะ ไปเถอะ ค่อยเปิดตอนเจอผี เราจะได้มีแรงสู้กับพวกมันหน่อย ครั้งนี้คงไม่เกลียดกูนะผี <laughs> โอเค เลี้ยวซ้าย เอาไงวะกูจะวิ่งตรงหรือวิ่งวิ่งเข้านี่ดีวะ เจอสิ่งผิดปกติให้วิ่งเข้าซ้ายอ่ะ งั้นวิ่งเข้าซ้ายเลย ไม่รู้เจอหรือเปล่าแต่ไม่แน่นอนว่ะ โอเคจริงด้วยตีสองแล้ว แหมโอเคเจอแน่นอน จังหวะนี้ <laughs> จังหวะจังหวะนี้ผีต้อนต้อนรับผมแล้วแหละ กูสาแบบมาให้รอถึงที่เลยเนี่ยเออ อีพีที่แล้วเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยขับแทบตายเจอเจอแค่สองตัว รอบนี้คงต้องเจอมั่งแหละ ไม่มีไม่มีไม่มีโอเค ตีหนึ่งตีหนึ่งแล้ว มันจะไม่มีไม่ได้นะ <laughs> ดูป้ายสิ ป้ายรู้ดูความจริงกับ เหนื่อยไหมโอเค ออกแบบ อุ้ยเหี้ย เหี้ยงู ชิบหายแล้วไปไงเนี่ย กูไปยังไงเนี่ย กูเจอแล้วกูจะไปไงปล่อยทางกูไป ไอ้เหี้ย ถอยเลย ไปไงเนี่ย ไปไงเนี่ยเพื่อน เลื่อยช้าชิบหายเลย แต่มันเร็วอยู่นะไอ้เหี้ยถ้ามันเล่นไป ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย เหี้ยไม่มันจะไปหมดวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูจะได้ไปไหมเนี่ยเฮ้ย ข้างหลังมีหรือเปล่าวะดูก่อนดิ เดี๋ยวมันเริ่มเร็วแล้วมันเริ่มเริ่มเร็วแล้ว เอานะเอานะ ถ้ามันไปแล้วกูกูซิ่งเลยนะ โอเคมันเริ่มไปแล้ว มันใกล้หมดแล้ว จังหวะนี้แหละ เองมา
ฉันอยู่ตรงนี้ ไปเส้นทางสายใหม่เกิดกลับวันใจตรงหน้าใครพบเธอ
ตรงหน้ากูมีงูเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย ไปไงวะ โอเคหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ เฮ้ยกูเริ่มกลัวมึงแล้วเนี่ย ไปแล้วไอ้เหี้ย
และคืออยู่คืนซาเปียบปันด้วยเสียงก็ซึบ
เอ้ย
ไฟท้ายวูบลา
ไปแล้วไปแล้วกูรีบแล้ว
เหมือนใครตามหลัง
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ใจล้อมสั่นคลอนไม่ไกลยันไปเมือง
กูรู้แล้ว งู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  อาสตันนะเว้ย
คืนนี้น่ากลัวหลอนซ้ำทองเธอ
เฮ้ยกูซิงแล้วซิงแล้ว
ไร ลาบยา ทาง
ตามชนในจะขาดเลย
ได้เลี้ยวเข้าหาสาร
ตัวเบลอเลย
ความมาลายขอปองต้องความห่างไกลจะไปร้าย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย เออ วิ่งตรงยาวตรงยาว
ทางถึงกันโดยสวัสดิภ
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เสียงให้ลองคานคู่หันที่อยู่คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออไอ้เหี้ย
สูงยาวไม่ไหลตายแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
ใจหวาดกระวาย
เอออืมใช้วิธีนี้เลย
เหยียดขันเต็งสิใจ
อืมไม่แอมกูหรอกไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยตามมาตามว่ะ เฮ้ยตามเหรอตามเหรอ เหี้ยมันตามรถกู ยังมองหลังมากไม่ได้ด้วย เดี๋ยวชนเหี้ยอะไร มาดิ มึงเร็วกว่ากูไหมล่ะมา มา เฮ้ย นึกว่าจะแน่ กูรอดแล้ว จริงหรือเปล่าวะ เห็นมะกูไม่เชื่อมึงจะรอด
วันที่นี้หายสลายรากความตัว
ไม่ต้องมาจับกูแน่ๆ ไงวะ
สิไปหนาวมัน
วิ่งยาวๆเลย
ทางไป มองก่อนว่านั้น
อืม
ไม่หันทางมอง
โอเค ในสุดกูก็เจอสิ่งที่กูต้องการ <laughs> กูเจองู ไอ้เหี้ยแม่งเลยโคตรโคตรช้าเลยไอ้เหี้ยตอนมันดักทางเนี่ย เออ ก็ยังดีกว่าไม่เจออะไรแล้ววะ ป่ะ เอา เอาอีเจ เอากูชนอีเจตาย เออเพลงมา เออเอา ว่าไง
ฉันอยู่ตรงนี
อยู่ตรงนี้
้
เจตายหาไปแล้ว
ไปเส้นทางสายใหม่เกิดกลับวันใจ
มานั่งกับกูไหมมา
ตรงหน้าเคยพบเธอ และคืออยู่คืนซาเบียดบันด้วยเสียงก็
นี่เปิดเพลงผีเฮ้ยเปิดเรื่องผีฟังเลย
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุดผ้าห่มนะครับและผมต้นกล้าครับผม วันนี้นะครับเรามาคุยกันในอีเวนต์พิเศษนะฮะก็คือปกติแล้วเนี่ย
เออรู้แล้วรู้แล้วมาตามรถกูอยู่เนี่ย ซิงเลยเนี่ย
เราออกอากาศทางสตรีมมิ่ง แต่วันนี้เราจะมาเป็นรูปแบบวิทยุกันนะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยด้วยความที่เราพ่วงออกอากาศวิทยุเป็นครั้งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรายการพิเศษกันเลยทีเดียว และธีมพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นธีมเกี่ยวกับอุโมงค์นะครับผมอ่ะ
คุย เกะกะไอ้เหี้ย อืม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เนี่ยเป็นไงเรื่องผีสนุกไหม
นะครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า เรื่องที่หนึ่งนะครับ
ฮะ
รวมความเชื่อเกี่ยวกับอุโมงค์
หืม
คุณเคยเดินเข้าไปในอุโมงค์เก่าๆตอนกลางคืนไหมครับ
ว่าไง
มี
ว่าไงมึงอ่ะไอ้เหี้ย คุยกับกูหน่อยดิ
อุโมงค์เนี่ยไม่ใช่แค่เส้นทางสำหรับ
มึงจะมองกูอีกนานไหมเนี่ย
แต่มันคือทางผ่านของวิญญาณ
เออ
โดยเฉพาะอุโมงค์ที่เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่เนี่ยอย่างอุโมงค์รถไฟที่พังถล่มหรือ
อืม เงยหัวกันเลยอ่ะ
ถนนใต้ดินที่เคยมีผู้เสียชีวิตกันมากมายเนี่ยเขาว่ากันว่า
เอออ่าฮะ เกะกะไอ้สัตว์
พลังงานแห่งความหวาดกลัวและความ
เออเย่เย่เย่มาไปเด่นมา
ไฟท้ายวัวปลา
เออ
เหมือนใครตามหลัง
ไอ้ชอบพยายามต้องไปบอกไอ้เหี้ยอืมดิบเลย
ใจล้อมสั่นคลอนไม่ไกล
อืมดิบเลย กูดิฟใส่แม่งเลยมา ไอ้เหี้ย กูแล้วอย่างชอบเลย เฮ้ยกูว่ามึงไปส่งถึงที่เลยมั้ย ไอ้ชิบหาย ข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่าว่า เปิดเพลงเพลงมา เปิดเพลงสู้ผีไอ้เหี้ย
ฉันอยู่ตรงนี้ ไปเส้นทางสายใหม่เกิดกลับวันใจปรงหน้าเคยพบเธอ
โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร
และก็อยู่คืนซาเปียบบันด้วยเสียงก็ซุบ
อืมฮึฮึ
ไฟท้ายวัวปลาเหมือนใครตามหลัง
ไม่รู้ใครตามหลังกูไม่รู้กูซิ่งอย่างเดียวแล้ว
ใจล้อมสั่นคลอนไม่ไกลยันไปเมือง
ไม่เน้นไม่เน้นหยุดไอ้เหี้ย
คืนนี้น่ากลัวหลอนซ้ำทองเจออะไรปากลา
อืมเดี๋ยวซ้ายเลย
ยา ทัน
กูจะไปแบบเร็วๆเลยตอนเนี้ย
เลี้ยวเข้าหา
ผมคลิปนี้ผมอาจจะเร็วๆหน่อยนะเนื่องจากว่าแบบอยากเจอผี มีไหมมีไหมมีไหม ไม่มีไม่มีไม่มี ต้องมีอะไรมั่งอะไรไอ้เหี้ย กูว่าไม่ไม่มีอะไรกูไม่ใช่ไอ้เหี้ย อืม เงียบกริบเลยเหี้ย ไปขึ้นข้างบนกัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค คืนนี้ปกติมั้งนะ ไอ้รอบที่มาตรงเดียวดิรอบที่แล้วแม่งดักกูไอ้เหี้ย วิ่งเข้านี้ปุ๊บแม่งกลับไปเที่ยงคืนเลย มา รอบนี้ว่าไง โอเค ดูเรื่อง เอาละผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าใครดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็มาแค่นี้แหละเพราะว่าผมได้เจอผีแล้วผมพอใจแล้ว <laughs> อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามดูได้นะครับ ผมอาจจะลงคลิปแบบ แบบเป็นช่วงๆนะเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วย เอาละครับถ้าใครดูคลิปนี้ผมก็ผมผมก็ขอกราบเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ